สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องบอกเหมือนเดิมนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ใช้มนุษย์หมาป่าในการรับฟังด้วยนะครับ สำหรับตู้กาชาในรอบนี้นะครับจะมาวันอังคารที่ 5 นะครับเดือน 9 นะครับแล้วก็ในตู้เนี่ยจะมีตัวละครใหม่นะครับที่ได้รับอาวุธ FR แล้วก็อาวุธ burst ใหม่นะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับที่มาคู่กันเนี่ย จะเป็นมาคีน่านะครับซึ่งตัวมาคีน่าเนี่ยณตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการปลดบอร์ด FR นะครับแค่ rerun ให้เรากดหาอาวุธ FR และอาวุธ burst เฉยๆนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับก็จะเป็นมนุษย์หมาป่า Kelger นะครับ สำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่า คนที่ชอบเล่นสายโซโล่นะครับหรือว่าสายเคาน์เตอร์เนี่ยชอบแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูความสามารถของ Kelger กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับทั้งจุดเด่น FR แล้วก็ข้อเสียนะครับแล้วเดี๋ยวมีสรุปเหมือนเดิมนะครับ ไปดูกันเลยครับ เราก็มาเริ่มที่จุดเด่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับจุดเด่นของ Kelger นะครับก็มีทั้งหมด3ข้อนะครับข้อแรกนะครับตัว Kelger เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความสามารถ2อย่างนะครับอย่างแรกคือ Pre Strike นะครับและอย่างที่2คือ Counter สำหรับความสามารถของ Pre Strike นะครับก็คือเมื่อ monster นะครับได้ turn และก่อนที่จะออก action เนี่ย จะโดน Kelger ออกไปโจมตีก่อนนะครับนั่นคือการ Pre Strike นะครับ ส่วนเคาน์เตอร์ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเมื่อ monster ได้ turn แล้วก็โจมตี Kelger นะครับตัว Kelger ก็จะออกไปเคาน์เตอร์นั่นเองนะครับแค่นั้นเลย ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับตัว Kelger เนี่ยจะมี buff รวมนะครับที่สามารถหลบได้ 100% นะครับซึ่งข้อดีก็คือ buff นี้นะครับเป็น buff กรอบขาวนะครับไม่ต้องกลัวว่า buff หลบของเราเนี่ยจะโดนดันได้เลยนะครับยกเว้นแค่ว่าบอสด่านนั้นเนี่ยมีการล้าง buff ฝั่งเราบ่อยแค่นั้นเองนะครับที่น่ากลัวนะครับ จุดเด่นข้อที่3ก็จะเป็น buff burst นะครับซึ่ง buff burst เนี่ยก็เป็น buff burst ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะมี signature ของ buff burst Kelger เนี่ยแค่1อย่างนะครับนั่นก็คือเพิ่มรอบการ pre-strike นะครับอีก1ครั้งนะครับซึ่ง ถ้าเกิดไม่มี buff burst เนี่ย ตัว Kelger จะ pre-strike แค่1ชุดนะครับพอมี buff burst ปุ๊บจะทำการ pre-strike ทั้งหมด2ชุดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นทั้ง3ข้อของ Kelger นะครับ ต่อมาเรามาดูความสามารถของอาวุธ FR นะครับ ก็มาเริ่มที่ FR Mode หรือว่า FR Effect นะครับสำหรับ FR Mode ไม่มีเงื่อนไขนะครับ แต่ได้ค่าความสามารถ 3 อย่างดังนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ ลด turn rate เฉพาะตัว Kelger เองนะครับ 50% อย่างที่ 2 กับอย่างที่ 3 นะครับ ให้กับปาร์ตี้ทุกคนนะครับ อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 20%อย่างที่ 3 เพิ่มค่า HP Damage Limit นะครับ อีก 20%นะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ ก็มีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เมื่อโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับ จะได้ 5%สำหรับเงื่อนไขที่ 1 เนี่ยทุกคนนะครับ แล้วก็การโจมตีเสริมถือว่านับนะครับ เงื่อนไขที่ 2 เมื่อเราโจมตีกายภาพนะครับ ระยะใกล้จะได้ 5%สำหรับเงื่อนไขที่2เนี่ยเฉพาะ Kelger เท่านั้นนะครับ แล้วก็การโจมตีเสริมถือว่านับนะครับ เงื่อนไขที่ 3 รับการโจมตีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติหรือว่าหลบการโจมตีได้นะครับ ขอแค่ monster โจมตี Kelger ก็จะได้ 50% นะครับสำหรับเงื่อนไขที่ 3 เฉพาะ Kelger เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ FR Kelger นะครับ ต่อมาเรามาดูข้อเสียกันนะครับสำหรับข้อเสียก็มีเพียงข้อเดียวนะครับ ก็คือเรื่องการจัดทีมนะครับสำหรับการจัดทีมเนี่ยก็จะต้องเลือกใช้ตัวละครที่ไม่มีความสามารถ Aura Debuff ล็อกเป้าเหมือนกับตัว Kelger นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัว Aura Debuff ล็อกเป้าเนี่ยมันอาจจะแย่งกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราเปิด FR ของตัว Kelger เป็นหลักแล้วนะครับ ตัวที่มี Aura Debuff ล็อกเป้าในตอนนี้นะครับ แล้วมี FR Echo ด้วยเนี่ยก็จะมี Ruby Kante นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยไม่ควรที่จะอยู่ทีมเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันจะแย่งกันในเรื่อง Aura Debuff ล็อกเป้านะครับ แต่ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนที่แปะแค่ Debuff ล็อกเป้าธรรมดายังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่า Aura Debuff ล็อกเป้าเนี่ยมันเป็นขั้นสูงกว่า Debuff ล็อกเป้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะแปะ Debuff ล็อกเป้าก็จริง แต่ด้วยความสามารถของ Aura Debuff ที่มันสูงกว่า ยังไง monster ตัวนั้นก็ยังเล็งเป้าไปที่ Kelger อยู่เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียเพียงข้อเดียวของ Kelger นะครับ ทีนี้เราก็มาดูสรุปตัว Kelger กันนะครับสำหรับสรุปนะครับก็หัวข้อแรกเลยครับหัวข้อแรกเลยนะครับ ภาพรวมของ ID สำหรับภาพรวมของ ID นะครับ ก็ มีทั้งหมด 3 ข้อย่อยนะครับ ข้อย่อยที่1นะครับ คนที่เล่นสายเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ผมแนะนำให้กดเลยนะครับ จะเล่นสบายมาก ข้อย่อยที่ 2 คนที่เล่นสายโซโล่นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้กดเลยนะครับ ยังไงก็มีไว้ก็สบายนะครับ ส่วนข้อย่อยที่ 3 คนที่ไม่อวยนะครับ อันนี้ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ส่วน ภาพรวมของคริสตัลสีแดงนะครับสำหรับคนที่เล่นคริสตัลสีแดง แล้วมีเบียทริกอันนี้ก็ ผมก็คงแนะนำให้กดเผื่อไว้ก่อนนะครับยังไงก็เล่น Kelger เนี่ยมันค่อนข้างที่จะสบายกว่าเล่นเบียทริกอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสที่ได้เยอะกว่านะครับ รับการโจมตี1ครั้งเนี่ยได้50นะครับแล้วก็ P Strike เนี่ยก็ได้อีก20นะครับเท่ากับว่า monster ได้ turn 1ครั้งเนี่ยเราได้ 70% แล้วนะครับซึ่งมันเล่นง่ายกว่าเบียทริกนะครับเพราะฉะนั้น คนที่เล่นคริสตัลสีแดงผมแนะนำให้กดเอาไว้เลยนะครับ สำหรับตัวมาคีน่านะครับก็ถ้าเกิดใครได้ของเนี่ยข้ามได้ก็ข้ามเลยนะครับเพราะว่าตัวละครที่ยังไม่ได้รับการปลดบอร์ด FR ในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่น่าใช้นะครับมันสู้ตัวที่มี FR บอร์ดไม่ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่กด Kelger ได้ครบแล้วเนี่ยซึ่งแน่นอนว่าตัว Kelger มันครบเครื่องกว่านะครับแล้วก็ดีกว่าเพราะฉะนั้นตัวมาคีน่าถ้าเกิดคุณไม่ได้อวยจริงๆนะครับก็ข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับถึงแม้ว่าจะได้ของครบก็ตามนะครับสำหรับมาคีน่าเนี่ยมีสรุปง่ายๆสั้นๆคือแค่นี้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับน่าจะครบทุกอย่างละ เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้ Kelger FR และอาวุธ burst ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ